นึ่งหมูสามชั้นนะคะนึ่งหมูสามชั้นแล้วก็จะไปทำแจ่วค่ะ วันนี้ครูนำนึ่งหมูสามชั้นให้กินนะคะ แล้วก็ไปทำแจ่วค่ะ รองด้วยใบตะไคร้นะคะเพื่อนๆข้างล่างเนี่ยรองด้วยใบตะไคร้นะคะ หมูกินหมูนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะไปทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะนึ่ง ต่อเลยนะคะนึ่งวางข้างบนเลยนะคะ คือนึ่ง อะไรฮะ ไข่ตุ๋นค่ะไข่ตุ๋นเดี๋ยวครูจะมาวางทับอันนี้เลยนะคะ ประหยัดไฟค่ะ ประหยัดไฟนะคะเพื่อนๆวางทับบนนี้ค่ะ ก็เอา ไข่ตุ๋นคุณครูนันมาวางทับบน อะไรฮะ บน หมูแล้วนะคะเพื่อนๆไข่ตุ๋นคุณนันใส่อะไรบ้างคะใส่ไข่3 ฟองใส่น้ำ ใส่ผงสวงโฮกับจัดสารพิษใส่ใบผักชีค่ะผักชีเนี่ยที่มันเหลือในบ้านนะคะแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็แครอทค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะเพื่อนๆทำกินเองมันจะร้อนๆมันก็จะอร่อยกว่าเราไปซื้อเขานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไข่ตุ๋นคงทำงานเดี๋ยวครูจะมาฉายให้ดูอีกรอบนะคะ วางทับบนหมูเลยนะคะนี่เพื่อนๆค่ะ นะคะ ใส่น้ำด้วยนะคะ ใส่ไข่3 ฟองใส่มะเขือเทศ ใส่ แครอทค่ะโอเคนะคะแล้วใส่มะขามป้อมด้วยค่ะเพื่อนๆมะขามป้อมต้านโควิดค่ะมันจะเปรี้ยวนิดๆนะคะมะขามป้อม1 ลูกค่ะ ฝานใส่ค่ะ ตอนนี้ไข่ตุ๋นครูนันก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะนี่ เมื่อคืนนี้ครูนันดูข่าวช่อง 16ค่ะเพื่อนๆ พม่าที่ปฏิวัตินะคะมียิงประชาชนตายอีกแล้วค่ะ2 คนค่ะเพื่อนๆเมื่อคืนนี้ค่ะเห็นไหมคะ ประชาธิปไตยเนี่ยชอบใส่ คนที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะคะ ชอบใส่ร้ายแล้วก็ทำร้ายประชาชนตัวเองนะคะ เหมือนจีนตอนนี้นะคะ แจ็คหม่าที่ว่ารวยๆก็หายตัวไปแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ออกข่าวอะไรเลยค่ะ สงสัยเขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาเข้ากับรัฐบาลจีนไม่ได้นะคะเขาก็โดนสกัดค่ะเพื่อนๆคุณครูดูข่าวรอบโลกช่อง 16นะคะเพื่อนๆหลังข่าวพระราชสำนักนะข่าวรอบโลกสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็โจไบเดนนะคะเพื่อนๆโจไบเดนที่เป็นคนอเมริกาที่เป็นประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ย เขาก็มีเชื้อสายเอเชียนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้คนอเมริกาที่เป็นอเมริกาแท้ๆนะคะเขากำลังเหยียดคนเอเชียนะคะ เพราะว่าทรัมป์นะคะเขาพูดไปว่าทรัมป์เนี่ยเขาเป็นอเมริกา 100%เลยนะคะ เพื่อนๆเขาไม่มีเชื้อสายอะไรเลยนะคะ เขาก็จะรักประเทศของเขาเหมือนคนไทยเลยค่ะ ใจดีนะคะ ให้คนเวียดนามคนจีนมาอาศัยอยู่ประเทศไทยเราก็รวยกันไปหมดค่ะเหลือแต่คนไทยนี่แหละค่ะ ยังจนอยู่นะคะ คนไทยที่ฉลาดฉลาดเขาก็หนีไปอยู่ต่างประเทศเขาก็ไปรวยอยู่ต่างประเทศเยอะแยะเลยค่ะ แต่คนไทยที่ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองชอบอยู่ที่บ้านเราก็จะธรรมดานะคะ แต่สรุปแล้วก็คือคนเราตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ <laughs> อยู่ตรงไหนมีความสุขก็อยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ โจไบเดนก็มีเชื้อเอเชียนะคะ ฉะนั้นคนอเมริกาเนี่ยแท้ๆก็จะเหลือน้อยนะคะ แล้วคนที่ไปอยู่อเมริกาส่วนมากคนอินเดียคนเม็กซิโก คนอินโดนีเซียเหมือนอะไรฮะ ประธานาธิบดีคนเขาที่ดำๆน่ะ ที่หล่อๆน่ะ แกก็มีเชื้อสายอินโดใช่ไหมคะ เขาก็ไปอยู่อเมริกาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะเพื่อนๆ คนอเมริกาเขาใจดีก็ให้ทุกเผ่าพันธุ์นะคะ ไปอยู่นะคะ ไปอยู่ที่อเมริกานะคะ ตอนนี้เขาก็ออกลูกออกหลานมาค่ะ รวยค่ะ อยู่ที่อเมริกาค่ะ เขาเป็นประชาธิปไตย100%ค่ะเพื่อนๆค่ะ คนอเมริกาแท้ๆก็บางทีก็รังเกียจเขาอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็มันก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องทำยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ รักกันค่ะ ประเทศไหนก็มาอยู่ด้วยกันเขารักกันหมดแล้วค่ะก็เสียภาษีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาค้าขายก็อย่าเอาเปรียบคนอะไรด้วยค่ะเด้อ นะคะ ห้ามเอาเปรียบกันนะคะ ไม่ใช่ซื้อมา5 บาทขาย30 บาทนะคะ <laughs> ต้องรักกันนะคะ เดี๋ยวคนจนมาแพร่โรคนะให้เราค่ะ เรารวยก็เพราะประชาชนนี่ค่ะ คนรวยๆก็เพราะเกิดจากประชาชนนี่แหละค่ะ เพราะทุกคนเสียภาษีหมดค่ะ ไปเซเว่นก็เสียภาษีแล้วค่ะ ซื้อน้ำขวดเดียวก็เสียภาษีภาษีแวตนะคะ คนจนไปซื้อของตามร้านค้าใช่ไหมเขาก็เสียภาษีให้ร้านค้าร้านค้าก็เก็บเปอร์เซ็นต์แพงอยู่เหมือนกันค่ะ เก็บขายแพงนะก็ไปจ่ายภาษีให้ รัฐบาลต่อนะคะ เกื้อกูลกันค่ะ อยู่ด้วยกันค่ะ โอเคนะคะ ไข่ตุ๋นครูนันค่ะ